สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 7 เมษายน 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะฮะ เหมือนก็จะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงแต่เป็นแค่สัญญาณนะยังไม่แข็งแรงเนาะ เมื่อวันก่อนนะฮะ เมื่อวันก่อนวันอังคารนะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับมีโอกาสจะลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่เรียกว่าโซนสุญญากาศนะครับนะฮะ ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งที่ต่ำกว่าไปนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะฮะเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีน้อยกว่าวันก่อนๆอีกก็เพราะว่านะครับเขาจะเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับนะฮะ แต่นะครับเขายังคงกลับตัวอยู่ในโซนสุญญากาศนะครับยังไม่ไปไหนนะครับยังอยู่ในกรอบที่เป็นการพักตัวอยู่นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์กลับมานานแล้วนะครับหลายหลายวันแล้วจะเป็นเดือนอยู่แล้วนะฮะ14-15 วันแล้วนะครับก็คือการพักตัวของฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะฮะทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีก็เพราะว่านะฮะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดลงด้วยนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับเมื่อในระยะไกลนะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่ามีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับไม่เกิดรอบสัญญาณนะฮะมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับเป็นรอบสัญญาณที่แคบๆเท่านั้นนะครับไม่สามารถเดินทางเพราะว่านะฮะเขายังเกาะเส้นแนวจิตวิทยาของเรานะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแท่งเทียนกับเส้น EMA นะครับนี่คือการคู่ขนานของเส้น EMA ไปเลยนั่นคือไม่เกิดแรงกระทำใดๆนะครับไม่มีแรงกลไกที่เกิดขึ้นของตลาดเลยนะครับทีนี้นะฮะ <coughs> เมื่อวันก่อนนะครับเราอยู่ตรงนี้เนาะเราบอกว่านะครับ มีโอกาสจะนะฮะพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนไปได้ก็คือเป็นการจบรอบแคบๆเท่านั้นนะฮะรอบสัญญาณที่เกิดนั้นก็จะเป็นรอบแคบๆนะครับนะก็ประมาณไม่ถึงพันจุดนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะล่อย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีกึ่งๆเนี่ยกึ่งๆแบบนี้นะครับก็คืออยู่ในโซนสุญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงน่าจะเป็นกรอบนะฮะกรอบการเคลื่อนที่ที่เป็น sideway ออกข้างต่อไปนะครับทั้ง มีโอกาสจะลงในโซนสูญญากาศแล้วยังติดเส้นแนวจิตวิทยาเหมือนเดิมนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับติดเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงเส้นใหญ่ของเราด้วยนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้เกาะกับศูนย์นะฮะอันนี้เกาะกับศูนย์อันนี้ชัดเจนมากๆนะครับก็เพราะว่านะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงด้วยกลไกเบื้องต้นของตลาดเห็นไหมครับเมื่อไม่มีแรงซื้อแรงขายลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็จะไม่ไปไหนไกลเพราะว่าไม่มีแรงขับเคลื่อนหรือว่าไม่มี volume นั่นเองนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับยังเป็นกรอบ sideway ออกข้างนะครับในระยะใกล้อาจมีการย่อตัวลงได้อีก1นิดหน่อยนะฮะ1ชุดนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์การลงก็จะไม่มีนะฮะลักษณะแบบนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น sideway แบบนี้นะครับเราก็จะใช้นะฮะสัญญาณในการเทรดคือสัญญาณที่ในการเทรดในรูปแบบของการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น sniper นะครับ sniper คือหากลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่เป็น sideway เราจะมีการลักษณะการออกออเดอร์ในการเคลื่อนที่ระยะใกล้นะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นสัญญาณให้เล็กๆน้อยๆแต่มีข้อแม้นะครับว่าจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเนาะนะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับตอนนี้กำลัง confirm เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงตอนนี้เดินทางมาแล้ว1แท่งแต่ เขายังคงกลับตัวในโซนสุญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่านะฮะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ไม่เยอะคงเป็นอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เหมือนกำลังจะก่อตัวเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับเล็กๆเท่านั้นเนาะเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่แข็งแรงเพราะว่าเขายังคงเดินทางเป็นรูปหลุมๆเนินๆมานานแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนได้นะครับเรารู้เพียงว่านะครับเขาใต้เส้นสีแดงนะครับส่วนตลาดเช้านี้นะครับตลาดเช้านี้ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้แรงขายนะฮะแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบแข็งแรงแล้วนะครับส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับกำลังจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่นะครับเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะเราก็จะคงดูในกรอบ การเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับกรอบ sideway นะครับกรอบตรงนี้นะกรอบการลงทุนนะครับก็ยังอยู่ที่สักประมาณ 3,000 จุดนะฮะสำหรับกรอบ Money Management นี่ค่อนข้างจะลึกนิดนึงเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะกรอบ Money Management นะครับอยู่ประมาณ 5-6,000 จุดก็เพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway แต่ก็ใกล้จบแล้วนะครับรอที่กราฟจะเดินทางนะครับหากการเดินทางเขาก็จะเดินทางตามลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟที่ถูกต้องแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้เลยนะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์นะครับประจำเดือนเมษายนนะครับในวัน วันอะไรเนี่ยวันเสาร์นะครับที่ 23 นะฮะเมษายนนะครับท่านที่สนใจนะครับก็ confirm การลงเรียนได้เลยนะวันนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนท่านที่นะครับ เคยลงเรียนแล้วนะฮะอยากจะลงทบทวนก็สามารถเคลียร์เวลาตัวเองนะครับแล้วก็ confirm ได้เหมือนกันนะครับใจเย็นๆนะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟแบบนี้นะครับก็ยังคงเป็นกรอบที่เป็น sideway นานมากด้วยปัจจัยต่างๆนะครับเราเรียนกันไปแล้วว่ากราฟเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยการเคลื่อนที่นะครับไม่ได้เคลื่อนที่ด้วยแนวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับกราฟเคลื่อนที่ด้วยกลไกพื้นฐานของการเคลื่อนที่ดังนั้นนะครับณเวลานี้นะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟก็ยังคงทรงๆตัวอยู่นั่นก็หมายความว่าปัจจัยที่กระตุ้นนะฮะปัจจัยที่ทำให้กราฟเดินทางนั้นยังไม่สามารถ เด่นชัดทั้งปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานแล้วก็ ยังคงนะฮะยังคงทรงๆทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงๆไม่สามารถที่จะแข็งค่าหรืออ่อนค่าได้นะครับส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่2ก็เหมือนจะดีนะครับที่เรื่องของนโยบายและแผนก็เหมือนจะดีแต่นะฮะปัจจัยยังคงอ่อนหมายความว่านะครับยังไม่สามารถรักษาเสถียรภาพนะครับใช้มาตรการหรือนโยบายเนี่ยไม่สามารถรักษาเสถียรภาพของค่าเงินไว้ได้นะครับเป็นแค่กระเตื้องเท่านั้นนะครับส่วนปัจจัยค่าเงินกระทบค่าเงินหมวดที่3นะครับก็เรื่องสภาวะ real time นะครับ panic แล้วก็เรื่องของจิตวิทยาต่างๆนั้นยังคงเป็นการทรงตัวนะครับมันคือเรื่องสงครามเนาะเรื่องสงครามแล้วก็เรื่อง panic นะครับเป็นการ ดูทีท่าดีกว่านะครับเพราะ <coughs> มันเริ่มยืดเยื้อมานานแบบนี้นะครับ การ panic ก็จะไม่เยอะละนะครับการสภาวะสุ่มเสี่ยงก็จะไม่เยอะแต่นักลงทุนนั้นนะครับกำลังรอสัญญาณชัดเจนนะฮะรอสัญญาณชัดเจนเพื่อที่จะนะฮะลงทุนต่อหรือว่าจะหาแนวทางต่อไปนะครับแบบนี้นะครับทำให้นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆยังไม่สามารถที่จะเด่นชัดได้ยังคงมีการทรงๆดึงๆเมื่อเข้าสู่สมการปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับสภาวะแบบนี้ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นยังคง ทรงๆไม่สามารถแข็งค่าขึ้นเปอร์เซ็นต์การแข็งค่าก็จะไม่เยอะนะฮะจะอ่อนค่าลงก็ยังคงมีการพยุงกันไว้อยู่แบบนี้นะครับทำให้สมการทองคำของเรานั้นนะครับอย่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปไหนได้เปรียบเทียบกับเมื่อประมาณต้นเดือนนะครับต้นเดือนที่แล้วนะครับต้นเดือนเท่านั้นย้อนหลังไปสักประมาณเดือนกว่าๆเราจะเห็นว่านะครับปัจจัยเหล่านี้นะครับปัจจัยของทองคำนั้นที่มีผลต่อค่าเงินดอลลาร์นั้นนะครับค่าเงินดอลลาร์ก็ทรงๆเห็นไหมฮะแต่ทำไมทองคำถึงวิ่งเพราะว่าปัจจัยทองนะครับปัจจัยฝั่ง XAU ของเราถูกกระเตื้องถูกกระตุ้นด้วยสภาวะที่เป็น panic นะครับดังนั้นนะฮะเราจะเห็นกราฟทองคำค่อนข้างเคลื่อนที่ค่อนข้างจะแรงนะครับในเรื่องในเมื่อเดือนที่แล้วเดือนก่อนหน้านี้ที่เกิดสภาวะนะครับเห็นไหมฮะมันทำให้แรงดังนั้นนะตอนนี้นะครับก็ ใจเย็นๆกันนิดนึงนะครับเรื่องลักษณะการเคลื่อนที่รอเวลานิดนึงสำหรับใครที่จะเทรดทองคำนะครับสุดท้ายนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ